เดือนเก้าเด้อ เดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน มื้อนี้มาสมบัติสมมา มาเอาอาหารการกินมาให้ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเฮาเนาะ
มาช้าแท้วะ
สิได้ยังมาจุ่ม
โอ้เฮ็ดอยู่นี่มาที่บ่
มีอาหารหวานคาวผลไม้รากไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์เฮากินเนาะ มีพริกมีเกลือมีเนื้อมีปลา
ถ่ายรูปเลยไหมอีเมลอีฟ้าเดี๋ยวบ่ถ่ายเลย แล้วส่งเข้าไปโอ้ย
ลูกหลานเอาให้
ได้เล็กน้อยนะ
ลูกหลานหลายคนเอาให้กินหลายละก็เลยบ่ได้เอามาให้ ทางพุ่นหันบ่ได้เฮ็ดให้กินทางเทื่อจากเทื่อทางพุ่นค่ะ
ตาตะเกาทางเหนือพุ่นได้มาก่อน เออปีกายนี่
ข้าเจ้า
แม่นบอกครับ
น้อย
อืม
ข้าเจ้าหันนั้นข้าเจ้า คันเที่ยวหน้าตัวมาวางข้างๆของแม่อยู่วางน้ำมันนี่ก็เอิ้นมากินนี่ก็ได้
เออพูด
โอ้ยโทษ
อืม <laughs> อุ้ยงามขนาดเลย อุ้ยแม่อุ้ยเอ้ยไกลไปไกลมาก็บ่ได้มาไหว้ฮู้แล้วล่ะเนาะฮ้องใส่แต่อยู่เฮือนก็ฮู้แล้วล่ะ
คันคนเอิ้นไปกินบ่ตายหั่น
อืม
อิ่มนะ
นายสลองพรหมพิมพ์นางจันทราพรหมพิมพ์นางลำไยพรหมพิมพ์ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ลูกอุทิศให้นายเงาะ คนรัดนาง นวลคนรัดนายบุตรนางบุญคนรัดพรหมพิมพ์มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนายทิพย์ชัยธิวานนางธิดา
ประเพณีบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะเพิ่นพาเฮ็ดมา เออ ตื่นตั้งแต่ตีสามเด้อค่ะเฮ็ดกับข้าว เตรียมกับข้าวกับปลาของบางอย่างเฮาก็เตรียมตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็น นี่ตื่นมาก็เฮาก็มาเฮ็ด หลวงพ่อเพิ่นสวดให้เนาะ หลวงพ่อเพิ่นสวดให้แล้วแล้วเฮาก็เอามาวางเฮาก็เอามาถวายให้พ่อให้แม่เฮากิน ให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายเฮากิน นี่ค่ะ
บ่เล็กเพิ่นเอาเมื่อนำเนาะหิ้วเมื่อแหละเนาะพะลุงพลัง